บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังขัญจาอัตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปีลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังขัญจายันโนนะมยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกะคาถาภเสยามาเต อัตโคตาเทวตาเสยถาปินามภรวาปุริโสสมันชิตังวาภาหังปสาเรยปสาริตังวาภาหังสมิเชยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยภวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมมหาอิมังธัมมสมยังทคิตาเยวะอปรหิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเขตวา ขีลังเขตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจามเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกกิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมโนสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติเต อัตโคภควาภิกขุมันเตสเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวหิสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาหิสุงเสยถาปีมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิตสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสุนาทสาทุกังมนาสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควายเอตาทโวจา สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัปปรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปีรวัตเวตโตมันตยิสทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิจานาถภิกขโวเตจาตปมะกรุงสุตวะพุทธสสาสนังเตสัมปตุระหูญาณังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามทะคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนตามัทธะคุงทิสาสภาพุตาหงตันจะสาพัง อภิญญายววคิตวานจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังจิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสตาสหัสสวยคาภุมมากปีลวัตไวทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสหิมวตายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังปิโยนังสาปิโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชคาหิโกโสภาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาตตารโท ปัสสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาเปตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมหันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมหันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมหันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมหันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังสตารโททักขิเนนวิรุฬหโกปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัสนมานาอัทังสุ วันเนกปิ วาเนกปิลวัตเวเตสังมายามิโนทัสสะคุวัญจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะกันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะติมพรุสุริยวัชสาอิติจันเยจราชโนขันธปาสหราชุพิโมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมภารสตราคูปยคาสหายติพิยามุนาทตรัตถาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายาสาเตวานามัชฌปตา จิตาราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาเส สุปันนโตเขมามากาสีพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิราหัตเถนะสมุทังอสุราชิตาภาตโรวาสวาเสเตอิทิมันโตยสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุกิติจปหาราโทนโมกีสหสตัญจะผลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนัง สัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภริงเสนังลาหุพัทธมุปะกมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสุโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหาลีจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาคูมันทวลาหกา วสุนังวสโวเสโทสโคภคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลมคิสิขาริวะอริธกาจาโรชาจะอุมาปุปานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจานิชกาสุเรยรุจิราคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสามนุสุตตมาคิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวายเจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหารุณาคูเวคานัสสะสหะโอทาตะขยหะปะโมคาคูเทวายิจักขนา สัทธามัตตาหารัคชามิสกาจยสสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโน โมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากถกาจยสสิโน สัมพิตการามเสถาจุตินามาจาอาสวานิมานาลติโนอาคูอัตคูปรนิมิตา ทัสเสเตทัสสะทากยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโน โมธัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสเตเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมัน นาวันวะเยนะคันจุงเยจันเยสติสสหปวุฒชาติมัคคิลังโอคตินนามานาสวังทะเขโมคตารังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุพรหมาปารมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสพมโลกานังมหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิส พิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสสะทัสเสทาอิสราคูปเจกวาสวัตติโน เตสัญจมัสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเก เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาราเสนาภิกามิปัสสะกันนะหสามันทิยังเอถากันนะหถาพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธะมาโวมุนจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกนหาเสนังอเปสเยปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานาเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานจักขุมาตโตมันตยิสตาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะตปปมะคารุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตราเคหิปกามุงเนสังโลมปิญชยุงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ